กราบสบายดีทุกคนเนาะอยู่นี่
สบายดี
<laughs> เริ่มต้นก็หาแล้ว
ไม่มีอะไรลงตัวเลย สบายดีเบิดทุกคนเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอง LySaoLao ล้องชานเนาะซึ่งคลิปนี้เนาะก็มีแขกรับเชิญอยู่สองคนนั่นก็คือ
น้องอำไพเด้อ
น้องอัมไพเนาะเป็นเอื้อยของน้องแพนเค้กล่ะกะ
น้องหนิงเด้อ
น้องนิ่งเนาะเป็นลูกเอื้อยลูกน้องกับน้องลี่เองเนาะแล้วก็เอื้อน้องรจนาลองสาร
น้องรจนาลองสาร
สามารถไปติดตามผลงานได้ซีซองน้องรจนาลองสารเลยทุกคน ซึ่งคลิปนี้เนาะเฮาก็มีเกมมันๆหาๆมาลิ้นนำกันเนาะซึ่งหาโอกาสนี้ก็ได้ยากเนาะแบบมันเป็นช่วงโควิดแล้วก็เป็นยามให้ยามนาเกี่ยวเขาเด้เนาะแล้วเฮาก็เลยว่าบ่อ่าเวลาบ่ตรงกันเนาะซึ่งมื้อนี้เฮาก็ได้นัดกันแล้วก็มีเวลาตรงกันเฮาก็สิมาลิ้นเกมเนาะกระดังที่เห็นอยู่ในชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปอะไรเนาะเฮาสิมาลิ้นเกมทายคำศัพท์ภาษาไทยเนาะบ่ว่าจะเป็นหมากไม้ผักอีหยังก็แล้วแต่ถ้าไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะ ลาถ้าไผ่แพ้เนาะเขาสิให้กินน้ำนี่
นี่ทุกคน ตุกนี่เลยทุกคน
แมน
สาวลิศทุกคน เห็นบ่สาวโอ้ตกตกโอ้สาวลิศ
โอ้ยอ้อ ถ้าอันผู้ใด
สิบแปดลิตร
เออสิบแปดลิตร
บ่เฮามามาอันกติกามาลงกติกากันก่อน
นี่ทุกคนกติกาก็คือเราจะมาทวยคำศัพท์ของภาษาไทย
อืม อืม
ถ้าแม่นไผทวยถึกก็ผ่านไป ถ้าไผทวยบ่ถึกก็ได้กินน้ำนะทุกคนน้ำจอกนี้
แสดงว่าผู้หนึ่งถวยทึกแล้วแม่นสามคนนั้นกินน้ำ
อืม
เออ
ก็คือสิได้กินทุกรอบอยู่ดอก
เออ มาสัน
ก็คือหาวนี่แก
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยทุกคน
ฮะไอ้นี่บ่เอาเลยเนาะไอ้นี่เนาะเฮ็ดเลยเออเอามา
เออมะเฟือก
มาเพื่อเขามาเพื่อเขาคือกันวะ
เพื่อ เออ อันนี้เฮาบ่เอาเด้อทุกคนเด้อมาบ่สิเดือนเอง เงียบ มัน
มันด่างเหรอ
มันม่วง
เออมันม่วงมันม่วง
เออมันม่วง
กิน
หืม
มันม่วงคือสีเหลืองจ้ะ
บ่
มันม่วงอันนี้สีเหลืองเด้เอออัน
เออซื้อมันสีเหลืองเออโอ
เออเอา
นี้มันสี
เค
มากินกิน
นั่นเด้เอ้ยกินเบิด
สามคนเรานะคะ
จอกน้อยอะแม่
เอาคนละจอกกันเลย
เออคนละจอกเนาะเพราะว่าช่วงนี้โควิดเฮา
มันสิลุกขึ้น
ขอแม่
โหเลยไปเดี๋ยว
เออเอาอุ้ยเออ
ขอ
มาของกูอันนี้นะ
กินน้ำสุขภาพ
ไล่
เอา
จึงแข็งแรง
มา มาจอกเละ
เอาบ่ต้องเฮ็ดจังซั่นนี่
ตามตามตาม
เออเออ
หน่อย
ฮะ
อันนี้อย่าฟ้าวเฮ็ดเธอเฮ็ดนี่
อ้าวมันฮักเห็นดิสนะโอ้ยเนาะ
เอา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 
มันม่วงก่อน
เออ มันม่วง
เออ
เฮ้ยหาแบบมีคนมาเลื่อนให้ขนาดนั้นเนาะ
แม่น น้องไผ่ได้แบบนี้ได้
มา
โอ้ย
เรียงบันทึกละ
อืม
อืม มา
แก้วแรกค่ะ
ซน
เออ
เออ
ต้องกินลึกเลยวะ
ควรยินดีไหมเนี่ย
เออกินไล่กะผิวใสผิวงามสุขภาพแข็งแรง
มามา
อืม
<coughs> ต่อไปกันเลยเนาะ
ยัง
เอากินเพิ่มหมดก่อน
ออกหนังเลย
พอดีเกมที่เรียบเกลรอน
เอาเอา
เอาเตาดังได้ได้ไหม
คือแบบเป็นคนที่หัวแล้วต้องหัวให้สุดใจสุดพุงนะ
เอา
ปรับไหม
อืมมาต่อ
มาถือว่าอนุโลมเนาะงวดนี้มา
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
เฮ้ยฉันมาก่อน เย้
เอาน้อยเอาเด้อวันนี้เด้อ
หน่อยมันสิยันจองนี้แล้วสิยายเอา
เออเย็นจอกเดียวละใหญ่เอาเออ
เออ เนาะอาจจะได้เป็นผู้เย็น
ตลอด
เป็นผู้เย็นที่ดี
ห่านกัน
ถ้าคำศัพท์ตัวใดเฮาเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อทุกคน
นะ
ถ้าไอ้ใดบ่ถูกก็คอมเมนต์บอกพวกเฮานี่เด้อเนาะมา
แมน
ไม่ต้องสนดอก
อืม
เออตอนนี้ยังกำลังหิวน้ำอยู่เนาะ
น่าดู น่าดู
ต่อไปกันเลยเด้อ
ไม่ดับขึ้น
ยานไม่เห็นดี
ถั่วงอก
ถั่วงอก
เฮ้กินเถอะน้องล่า
เมียนวะ
เออ
สาไทยเกินคนงอกวะ
สาวเบาก่อนนะ
กระถั่วงอก
อืม
อืม
ไม่แล้วเนาะเออมามา
ถ้าตัวใดว่าผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะถ้าตัวใดว่าผิดก็พี่ๆก็คอมเมนต์บอกได้เด้อเนาะ
เมียนเนาะ
กินซะโดยดีเอ้ยลูกก่อน น้ำตุกนี่ก็สิได้ซื้อมาใส่ปะเต้งแม่กูเบิ่ง
พอพอเออพูด
เอาก็ห้า
โอ้ยจะเอา
น้อยไหม
นกันก็
น้อยลงน้อยลงในไหม อีกเลย
อืม
โอ้ยหิวน้ำจังเลย
อืม จัดการ มา
อืม
ให้เวลามันกินน้ำก่อน
มา
ตะไคร้
ตีไข่ดิ
ตะไคร้
ตะไคร้
เอ้าเดี๋ยวนะ
ได้กินน้ำอีกแล้วสมเสยได้กินน้ำอีกรอบ
สี่หอบสี่เทือแล้วเด้อ
อืม
เฮ้ยนั่นแหละเอื่อยว่า
น้องเพนเค้กบ่อยู่เลยทุกคนน้องเพนเค้กไปเที่ยว
เนาะ
ไปลิ้นกลางบ้านคุณ
กินน้ำมากัน
อยู่น้ำ
เอ้ยเบิ่งเบิ่งเอามาเอามาอันอันนี้กัน
ว่าสาวสมัคร แค่เอาแนวนี้เบิดแม่
เอาแนวนี้เบิด
เออเออเอา
แน่เอามา
แม่ โอ้โห
แม่บอกมันบอกว่าตัวเอง
แค่เอาอย่างเอ็นอย่างมาฮัดเงียนแม่
จอกนี่บ่ได้ล้างจอกนี่นะ
ล้างแล้วบอ
โบ
เดี๋ยวนะ
แค่เอาอย่างมาฮัดเงียนเผื่อจะนอนได้ได้
เออ เดี๋ยว
มา
กินยั่วหัวเด้อ
เอ้ยรถที่พอแล้วพอได้
สี่ครั้งแล้วนะคะ จึงไม่เข้าคืนเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ ยโอ้ย
อย่างเพน
เห็น
ทุกฝักยาว กู กู
ยายก็บอก
ตัวนี้กูกับบ่ได้ เดี๋ยว เย็นไหมเย็น
เห็นไหม
เย็นเอาก็ได้ ผู้ใดได้กินได้
ไอ้ทุกสองคนกะนั่นบ่สองคนกินบ่เนาะเนาะเนาะอยู่ทีมทีมกัน
เออเออเนาะกูกับอียิ่งไม่ได้กิน
เอามา
อยากโอ้
เอาเอาสองคนมาก็ให้ออกเลย
กูได้จิทายออกเอาไว้เทนทายก็บ่
เดี๋ยว เดี๋ยวของมึง
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มา
ตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ของมัน
เอา เอาจอกคืนจอกคืนจอกซื้อจอกตัวเอง
ต่อคืน บ่ยันโควิดวะ
อืม
รีบกินรีบกิน
ห้องกินน้ำบ่ลง
กลืนบลงเทเลยเนาะ
ครั้งหนึ่งแล้ว น้องอภัยห้าเทื่อ
เฮานำมานี่กับสิประมาณสิบปลายคำศัพท์นี่แหละ
นับเด้อของตัวเองเด้อห้องไผ่ห้าเทื่อห้องลี่สี่เทื่อ
อืม กะหล่ำปี
กระปี นะคะว่าสองคนสองคนก็กินนะ
กิน
กำลังคิดซื้ออยู่
บอกบางอย่างนี่เฮาฮู้อยู่แต่เฮาคิดบ่ทันคิดบ่ออก
บ่เฮาว่าบ่ออก
เออรถอะไรขึ้นอะไรขึ้นคืนน้ำสิบ่ลงละ
เอาน้อยนี่แม่อีโตนคนกินดุนี่แม่โอ้ย
พูดพูดพูด
อ่ะ
กินยากเนาะ
แซ่บหลาย
มา ต่อไปกันเลย อะโวคาโด
พุ่น
กินสามคน
กูยังคิดอยู่
กำลังคิดว่ามันมาอันเด้อ
กูก็วาย
คือแต่มากอันกิ้ว
ดีดีใจกูบอกว่าบางหนาว
พอลายคืออะไร
มึงเอ้ยลายโพด
เมื่อเย็นก็ เอาเพียงนี้ก็พอ
มาสองเธอ
ป้าของตัวเองน้อยน้อยแม่
สิไปน้อย
โอ้ยจอกอันนี้มันได้น้อยได้สูอย่าไปยอมสูอย่าไปยอม
เออ น้อยบอกเอาตัวนี้เอา
เบิง
เปลี่ยนคนละฟ้านี่
นี่แหงไล่ก็ซื้อเอา นี่แหงไล่ก็ซื้อซ้ำสินะนี่นั่นแหละบ่
เออเอาไล่ก็ไล่อะ
อืมมันช่างสนุกจริงๆ
อืม
เป็นจอกเหรอ
เจ็ดหรือบ่
เจ็ดเนาะ
เอออีไผ่อีไผ่เจ็ดมันยังไม่ได้ชนะเจ็ดน้อย
ไปเจ็ดเฮาห้า
เออ
เออ
มีซอง
งาน
ไปเจ็ดเฮาห้า
งานนี้หัดต้องรวยเละ
เงาะเอ้ยสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
คือว่าก่อนแล้วสตรอเบอรี่
ว่ามึงว่าพี่
จะมาเงาะ
สตรอเบอรี่
บ่เงาะแล้วแล้วสตรอเบอรี่ว่ะสิ
สตรอเบอรี่ เออกูกระทืบ
ก็ถือ
เอาเอาผ่านไปถึกมดอันนี้นะ
เออมาผ่านพวกนี้
จะโอนจะสิ่งแล้วไม่เห็นว่ากู
ให้กันได้
มังนอด
บอบอ
สับปะรด
สับปะรด
เอา
นี่
กินมด
บอเล็กกูก็เบากูก็ฮู
เฮ้ยมึงว่าน้ำ มึงว่าน้ำล่างกู
บอเล็ก
บ่ได้เลยกินกินไปน้ำล่างงูเอ็ดมาบ่ได้เต็มคิดบ่ออก สับปะรด
เก่งมาเลยเด้
หิวไอ้มา
มามามากินน้ำ
กระดู
จะเป็นแต่กระโดดแต่
คุณคุณกระโดดจอคือสองคือ
จอกที่หกแล้ว นี่นั่นเด้อ
เกม
แตะบังดูแตะบังดู
แตะอันนั้น
แต่กล้องดู
แตะพุ่นเออพุ่นเออมา
แดงลุม โอ้
น้องแพนเค้ก
สิทธิดา
มันฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่งฝรั่งบ่เป็นมันฝรั่งฝรั่งเอากินสาวคนสู้นะ
อ้าวเขาห้องฝรั่งวะ
เออ
มักซิดา บางบ้อนกับเอิ้นฝรั่งบางบ้อนกับเอิ้นอัน สมพู่
บ่สมพู่กับฝรั่งบ่เป็นอันเดียวกัน
อยู่ไทยเขาเอิ้นสมพู่อยู่อันไทย
เรามีหน้าที่กิน
ทุกคน
ก็ต้องกินไป
น้ำใกล้จะลงเครื่องแล้วนะ
โอ้โห เอาเห็นสองคน
อ่า
บ่เห็นก็
เห็นเด้
เออยิ่งเงี้ยนะ
บ่เห็น
เรียบร้อย
แม่เด้อละ
เขาก็ห้องคือกันวะ
ของเผือกคุณยินเด้อเผือก
มึงก็คือเดียว
อ่ะกูเป็นผู้ถือ
มันก็คือเสียงแบบไอ้รถไอ้รถวะ
กูมันนั่นได้กินนะ
แม่นวะ
กูกลัวมันฝรั่งอยู่
เฮ้ยมาลำลังเขา
อืม
กินฟ้ากินเบิดตุกนี่
อันนี้เพเค้กเขาเลยดูเอาเค้กมา
เออมา
มันบังกล้องไม่เสร็จนะ
บางกล้องแม่สัน
ต้องบังกล้อง
เออ
บุ้ง
เดี๋ยวมาพอมา
ได้กินทุกตาแท้
จื้อเรื่องเผื่อได้เขาเด้อเด้อ
ม่วง
ม่วง
มะม่วง
หมากมะม่วง
มะม่วงมะมะเขาเอิ้นมะ
ไอ้บ้าก็บ่ถึก
อ้าวก็ว่าเหรอ
หมากม่วง
มากมากบ่ทึกเขาเอิ้นเออ
เฮาก็ว่า มาไอ้มิ่งว่ามา
เออเอาถึงหมดเอาถึงหมดสไปกิโดกิโด
เอา เอาถึกเมิดมาเออมามา
นี่กินซ้ำทีละ
ลืมไปได้ปะนี่แมนเดี๋ยวนะ
มะเขียบ
น้อยหน่า กิน กินแน่
มะเขียบ มั่นใจมาก
เขียเป็นภาษาลาวเนาะ
ป้าบางนี้เป็นเซฟขนาดเนาะ
เออ จะเทือสู
เฮาประมาณสิบแหละ
เฮา เฮาเฮาเฮาเจ็ดเนาะ
บ่บ่ได้กินหลายเติบแล้ว
สี่ สี่
เฮาประมาณสิบ
มีไปสิบไป
หันลีนประทานเพิ่น
กิโดกิโด
เมาน้ำซะ เดี๋ยวนอนแบบนี้
อร่อยมากเลย
เอ้ยได้กินจักจอกแล้ว
ปานกินเจ็ดอัพ
จักได้กินจักจอกแล้วบุ
เจอัพใหญ่เด้อตุกใหญ่
ฮะ มากี่เขี้ยเอง
เออเอาเอาอย่าบางแม่มือนะเออ
มังเงาะฮะกินโลดสู
มังเงาะ เอา
เอากูถือ
เบิร์ทุกคน
คือกัน
เอากูก่อนดิ
ซ้ำกันบ่เออมา
เออเอาเอาเอากิโด
เอาอย่าตีแม่อย่าติงอย่านะแม่อุ้ยมืด
เบิดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อุ้ยอย่างบ่มืดก็
ยังวะ นะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะอันน้องไผ่ประมาณจะเทื่อประมาณสิบหรือว่าเท่าไหร่นี่แหละ
อุ้ยอย่างก็
นี่เบิดแล้ว
อย่างน่ะอย่างอีกมือเด้อเอา เออเอา
เบิดแล้วบ่เลย
เลื่อยไปเบิ่งอีฮูปเบิ่งนำกันแล้วก็แล้วซะบ่
ยังอีกยัง มามาอีกยังอีกเด้ออีกไอ้นึงเด้อ
แค่เสียเบิ่งผู้เดียวก็เลยที่บ้าน
เลื่อยเบิ่งนำกันแล้วก็แล้ว
น้อยหน่า
เฮ้ย
โดยเมื่อกี้ก็ว่าน้อยหน้า
ขนุน ขนุนอันนี้ขนุน
มักมี
อาบ้าวตัวนี้
เออเมื่ออะโอ้ยทุเรียน
มากทุเรียน
ทุเรียน
เมื่อบ่มีพอกินเนาะทุกคน
เบิด เออ เบิดแล้วทุกคนจักกี่อย่างอันนี้บุจื้อประมาณสิบ
อ่ะมืดละ ประมาณสิบกว่านี่แหละแต่ว่าเฮากระโดดกันลายรูปเนาะเพื่อว่าฮู้แล้วก็ตอบพร้อมกันได้เนาะ
สิบกว่านี่แหละเนาะ ถ้าตัวใดพวกเขาเว่าผิดหรือว่าจังใดกะคอมเมนต์บอกเลยเนาะอันนี้เฮากับ
แมน
ยันออกเสียงบ่ทื่อค่ะนะทุกคนน้อง
แมน
ผู้ใดกินไรน่าจะเป็นน้องอำไพน้องรถนี่ประมาณห้าเทื่อนี่แหละ
อืม
น้องนิ่งประมาณเจ็ดเทื่อน้องลี่ก็ประมาณห้าเทื่อ
อืม
ซ้ำๆกันเนาะทุกคนก็ประมาณนี้เลยเนาะทุกคน
แมน คลิปนี้ก็เป็นคลิปคลายเครียดของพวกเราเนาะที่โดน
คลายเครียด หัวหอยเค้ก
โดนๆได้มาเจอกันเนาะกาเฮากานี่ฉลองด้วยการกินน้ำเปล่านะคะทุกคน
นี่ทุกคนตุกสิบแปดลิบ
เจ็ดอัพตุกไง
สิบแปดลิตรป่ะ
เออ
เออสิบแปด
สิบแปด
เออโอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เฮาก็จะขอตัวลากันไปก่อนเนาะทุกคนถ้าคลิปนี้กะก่อนที่คิดออกมานี้ละกันเคยเฮ็ดกับเอื้อยเทื่อนึงละแต่ว่ามี เอฟ ซี เพิ่นได้ขอมาว่าอยากเฮ็ดคลิปอีกเออเฮ็ดคลิปอันเล่นเกมอีกเนาะแล้วเฮาก็เลยว่ามาจัดให้ซะโอเคเนาะถ้าผู้ใดมักคลิปในแนวนี้อีกก็สามารถแบบอ่าคิดเกมให้พวกเฮาก็ได้เนาะเพราะว่าเฮาคิดบ่ออก
มีพี่พี่ เอฟ ซี ก็ส่งมาก็อยากให้เฮ็ดเฮ็ดคลิปอันใดสักอย่างเนี่ยแหละไปจื้อละเดี๋ยวมื้อหน้าจะเฮ็ดให้เนาะ
ผู้ใดฮู้อันเกมแนวใดก็คอมเมนต์บอกหรือว่าส่งลิงก์ไว้ในใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อทุกคนเดี๋ยวมื้อหน้าเฮาก็สิหาเวลามาเจอกันอีกแล้วก็อันลิ้นนำกันอีกเนาะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เฮาก็จะขอตัวลากันไปก่อนเด้อทุกคนก็เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย
บาย
เห็นหัวน้องแพนเค้กเด้